ยินดีต้อนรับกลับสู่ FA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ครองน่านฟ้ามายาวนานที่สุด และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่า ความทนทานและความสมดุลในด้านสมรรถนะและราคา เครื่องบินลำนี้ก็คือ Northrop F5 หรือที่หลายประเทศเรียกกันว่าเสือเบาแห่งยุคสงครามเย็น แม้ว่ามันจะถูกออกแบบมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 แต่ความสามารถของมันกลับทำให้ยังมีบทบาทสำคัญมาจนถึงปัจจุบัน ยังคงประจำการในหลายกองทัพรวมถึงถูกอัปเกรดจนทันสมัยขึ้น และถูกใช้เป็นแพลตฟอร์มฝึกและจำลองคู่ต่อสู้ของกองทัพชั้นนำทั่วโลก F5 เกิดขึ้นจากแนวคิดที่ต้องการเครื่องบินรบที่มีขนาดเล็ก ราคาย่อมเยาดูแลรักษาง่ายและยังมีสมรรถนะสูงพอที่จะรับมือการรบทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงสงครามเย็น สิ่งที่ทำให้ F5 แตกต่างจากเครื่องบินรบเจเนอเรชันเดียวกันคือ การออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ ระบบโครงสร้างที่คงทนและไม่ยุ่งยาก ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดก็สามารถใช้งานและซ่อมบำรุงได้โดยไม่ต้องพึ่งระบบ support ที่ยากซับซ้อนแบบเครื่องบินรบขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ F5 กลายเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ ในด้านสมรรถนะ F5 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่แบบ General Electric J85 ซึ่งมีแรงขับรวมเมื่อใช้ Afterburner อยู่ประมาณ 10,000 ปอนด์สิ่งนี้ทำให้ตัวเครื่องที่มีน้ำหนักเบาสามารถพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแมท 1.6 ภายใต้สภาพที่เหมาะสมแม้จะไม่ได้เร็วเท่ากับเครื่องรุ่นใหญ่ในยุคหลัง แต่ความเร็วระดับนี้ถือว่ามากพอสำหรับการสกัดกั้นและการเผชิญหน้าทางอากาศในหลายสถานการณ์ จุดเด่นสำคัญก็คือความคล่องตัวของ F5 เพราะโครงสร้างที่บางเบาปีกทรงเรียวและการกระจายน้ำหนักที่เหมาะสมทำให้มันสามารถทำอัตราการเลี้ยวได้ดีมาก โดยเฉพาะในการต่อสู้ในระยะประชิด นักบินหลายคนบอกว่ามันคือเครื่องที่ตอบสนองการควบคุมอย่างเป็นธรรมชาติและสนุกมากในการบินแบบ dogfight ความสามารถในการเร่งความลื่นไหลในการปีนระดับและการรักษาพลังงานขณะเลี้ยวถือเป็นเอกลักษณ์ของ F5 แม้ว่ามันจะมีแรงขับน้อยกว่าเครื่องบินรบยุคใหม่ แต่เพราะน้ำหนักตัวที่เบามากทำให้สัดส่วนแรงขับต่อน้ำหนัก T W ratio ยังอยู่ในระดับที่ดีระบบควบคุมคือแบบ manual ไม่ใช่ fly by wire แบบเครื่องบินยุคใหม่ซึ่งหมายความว่านักบินต้องอาศัยทักษะการควบคุมที่แท้จริง แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้การบิน F5 กลายเป็นประสบการณ์ที่บริสุทธิ์ เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ไม่มีระบบช่วย แต่ตอบสนองตรงใจทุกการเคลื่อนไหว ในการโจมตีภาคพื้นดิน F-5 ยังทำผลงานได้ดีด้วยการติดตั้งระเบิด Rocket Pod และกระเป๋าปืนรวมถึงปืนฝังลำตัวขนาด 20 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอกถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจสนับสนุนทางอากาศระยะไกลและการโจมตีเป้าหมายขนาดเล็ก แม้ระบบติดตามเป้าหมายของ F-5 เดิมจะไม่ได้ล้ำสมัยแต่การอัปเกรดในหลายประเทศ เช่นเกาหลีใต้บราซิล ไทยชิลี และสวิตเซอร์แลนด์ได้เพิ่มเรดาร์ใหม่หน้าจอ HUD MFD ระบบนำวิถีอาวุธอัจฉริยะและการรองรับขีปนาวุธรุ่นใหม่เช่น AIM-9 รุ่นพัฒนาทำให้ F-5 กลายเป็นเครื่องที่มีความสามารถใกล้เคียงเครื่องบินรบยุคที่ทันสมัยกว่ามาก ด้านความคุ้มค่า F-5 เป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นจากปรัชญา ประสิทธิภาพสูงราคาต่ำ ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่อชั่วโมงบินต่ำมากเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นใหญ่ โดยเฉลี่ยต่ำกว่า F-16 ถึงหลายเท่าทำให้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังอากาศแต่ไม่สามารถลงทุนเครื่องบินระดับไฮเอนด์ได้ การซ่อมบำรุงก็ง่ายกว่าอะไหล่หาไม่ยาก และโครงสร้างแข็งแรงทนทานทำให้หลายประเทศเลือกใช้ F-5 ยาวนาน